ไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวเช็คคนเดียวง่ายๆเช็คยังไงไปดูกันสำหรับใครที่ต้องการเช็คไฟท้ายตัวเองไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวก็ต้องหาคนมาช่วยเช็คใช่ไหมครับแต่ในกรณีที่ไม่มีใครช่วยเราดูเลยอุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีแค่โทรศัพท์มือถือและขาตั้งกล้องหรือถ้าเกิดใครไม่มีขาตั้งกล้องก็สามารถใช้อย่างอื่นมาทดแทนได้ครับอันดับแรกเลยเราก็เอาโทรศัพท์มาตั้งกับขาตั้งกล้องนะครับแล้วเราเข้าเข้าไปที่โหมดแอปถ่ายรูปนะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นวิดีโอนะครับ พอเลือกวิดีโอแล้วนะครับเราก็จัดภาพให้เห็นท้ายรถของเราทั้งหมดนะครับแล้วเราก็กดบันทึกวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่รถกันนะครับ อันดับแรกเลยเราบิดกุญแจไปที่ on แล้วเราก็ลองได้เลยนะครับ เหยียบเบรกนะครับแล้วก็ลองไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ไฟถอยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากนั้นเราก็โทรศัพท์มาดูไฟวิดีโอที่เราบันทึกไว้นะครับเราก็เช็คว่าไฟดวงไหนที่ไม่ติดนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนง่ายๆแค่นี้เองนะครับก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นเพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ